เครือข่ายเส้นทางเศรษฐีกับธรรมชาติของธุรกิจ MLM เครือข่ายเส้นทางเศรษฐีกับธรรมชาติของธุรกิจ MLM สำหรับผู้ที่จะเข้าสู่ตลาดระบบขายตรงแบบหลายชั้น MLM อย่างมั่นคงในปัจจุบันและอนาคตนั้นจะต้องมีความเข้าใจขั้นพื้นฐาน และต้องเรียนรู้ลักษณะธรรมชาติของธุรกิจ MLM กันก่อนว่ามีลักษณะการดำเนินการอย่างไรเพื่อที่จะได้ดำเนินการในธุรกิจนี้อย่างถูกต้อง และมีความมั่นคงในอนาคตต่อไป ให้สมกับคำกล่าวที่ว่าธุรกิจ MLM คือเครือข่ายเส้นทางเศรษฐี การทำธุรกิจ MLM เครือข่ายเส้นทางเศรษฐีนั้นได้ถือกำเนิดจากประเทศอเมริกาและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในประเทศญี่ปุ่นและแพร่กระจายไปทั่วโลกโดยรวมถึงประเทศไทยด้วยและได้ยืนยึดมั่นปรัชญาการตลาดที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจสองประการดังนี้ หนึ่ง สินค้าคุณภาพ สินค้าคุณภาพอาจกล่าวได้ว่าจุดเริ่มต้นที่จะทำให้สินค้าของระบบธุรกิจ MLM นั้นสามารถเจาะเข้าไปยังเครือข่ายได้ลึกและกว้างมากขึ้นคือสินค้าที่มีคุณภาพดีจนเป็นที่ยอมรับของผู้ใช้และตอบสนองทุกความต้องการของกลุ่มผู้ใช้มีการพัฒนาตัวสินค้าและคุณภาพอย่างต่อเนื่องนั้นคือเมื่อใช้แล้วเห็นผลมีการซื้อใช้ซ้ำในสินค้าตัวเดิมและตัวใหม่อย่างต่อเนื่อง จนอยากแนะนำให้คนอื่นใช้เพราะต้องการบอกถึงสรรพคุณของสินค้าเน้นการแบ่งปันสิ่งดีๆ สอง บอกต่อและชักชวน บอกต่อและชักชวน การบอกต่อถึงสรรพคุณของสินค้าที่ดีซึ่งมีสรรพคุณตามการชี้แจงของบริษัทผู้ผลิตจึงทำให้ผู้บอกต่อหรือชักชวนเพิ่มความมั่นใจในคุณภาพของสินค้าจนกระทั่ง สนใจสมัครเข้าเป็นสมาชิกหรือเป็น ผู้ร่วมธุรกิจและสามารถเพิ่มยอดขายให้กับบริษัทได้จนกระทั่ง นำรายได้มาสู่สมาชิกและบริษัทในที่สุด